ค่ะวันนี้เราจะมาทำอาหารทานเล่นกันนะคะเป็น hot dog นะคะเป็นอาหาร street food ของเกาหลีนะคะชื่อกัมจา hot dog นะคะทำง่ายๆนะคะไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ จะมีน้ำอุ่นนะคะ ครึ่งถ้วยตวงนะคะ มียีสต์2ช้อนชานะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ105 กรัมนะคะ ก็ใช้น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะพอนะคะ แล้วแม่ขุนทองก็จะต้มมันฝรั่งไว้หัวหนึ่งนะคะหั่นเต๋านะคะต้มไป2นาทีต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ2นาที แล้วก็จะมา สะเด็ดน้ำไว้นะคะ ให้ดูนะคะสะเด็ดน้ำไว้ นะคะ ต้มแค่2นาทีพอนะคะให้สะเด็ดน้ำไว้นะคะ กว่าแป้งจะขึ้นเป็นชั่วโมงนะคะต้องปล่อยแป้งไว้นะคะเดี๋ยวเรามาผสมแป้งเลยนะคะใส่ลงไปนะคะ ในทัพเปอร์แวร์ที่เรามีฝาปิดนะคะมันจะได้ง่ายๆนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะจะแดงหรือขาวได้หมด แล้วก็คน คนให้ละลายนะคะให้น้ำตาลพอละลายนะคะ นิดหน่อยนะคะเราก็ใส่ยีสต์ลงไปนะคะ2ช้อนชานะคะ แล้วนะคะ คนนะคะ เราก็จะใส่แป้งลงไปนะคะ แป้งจะเหลวนิดนึงนะคะนั่นถูกต้องแล้วนะคะต้องให้เหลว คนให้แป้งละลายเข้ากันนะคะ เหลวอย่างนี้นะคะ คน สัก2นาทีนะคะ แบบนี้นะคะ แป้งมันน้อยนะคะปริมาณน้อย ก็ไม่ต้องกังวลมากนะคะ คนๆไปเดี๋ยวเราจะปิดฝาทัพเปอร์แวร์ไว้นะคะปิดฝากล่องไว้ พักไว้1ชั่วโมงเดี๋ยวเราค่อยมาทอดกันนะคะ ก็เดี๋ยวปิดกล่องทัพเปอร์แวร์เลยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะครบ1ชั่วโมงให้แป้งมันขึ้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทอดกันนะคะทีนี้แม่ขุนทองก็จะเตรียมนอกจากเตรียม มันฝรั่งไว้แล้วนะคะที่จะชุบแล้วก็ทอดนะคะเราก็จะเตรียม มันจะมีเกล็ดขนมปังนะคะแม่ขุนทองไม่มีเกล็ดขนมปังนะคะก็จะมีคอนเฟกนะคะ มีคอนเฟกนะคะเดี๋ยวแม่ขุนทองจะ ทุบๆคอนเฟกให้แตกๆนิดนึงนะคะแล้วก็ชุบไปด้วยแล้วเดี๋ยวเราทอดกันนะคะครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะมาเปิดดูแป้งกันนะคะ
ค่ะ
แป้งก็เริ่มฟูแล้วนะคะเหลวๆแบบนี้ถูกแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่ขุนทองเตรียม ไส้กรอกแล้วก็เสียบไม้ไว้นะคะก็เอาไม้ตะเกียบนะคะแบ่งครึ่ง นะคะแล้วก็เสียบจะได้ไม่ต้องมีอะไรมาแทงนะคะไม้ตะเกียบมันจะมนๆหน่อยนะคะไม่มีปลายแหลมนะคะจะได้ไม่เป็นอันตรายนะคะ แล้วก็เตรียมเกล็ดขนมปังไม่มีนะคะแม่ขุนทองก็ใช้คอนเฟกนะคะ ทำให้มันละเอียดนิดนึงนะคะหยาบๆละเอียดแบบหยาบๆนะคะไม่ได้เป็นละเอียดมากนะคะง่ายๆนะคะ แล้วก็มีมันฝรั่งที่เราต้มไว้แล้วก็สะเด็ดน้ำไว้นะคะทีนี้เราอยากให้มันแห้งนะคะ เราก็เติมแป้งสาลีอเนกประสงค์เข้าไปนะคะ ให้ไม่ ลดความชื้นของตัว มันฝรั่งลงนะคะ คลุกๆไว้นะคะ นี่นะคะ ทำให้มัน ชื้นน้อยลงนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเตรียมทอดแล้วนะคะ ก็เอา แล้วก็นี่นะคะ ไส้กรอกดูก่อนนะคะ ไส้กรอกชุบแป้งนะคะ แบบนี้เลยนะคะชุบเอาตามที่ใครเก่งๆนะคะก็จะชุบได้สวยนะคะ นี้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ชุบแบบยืดๆนะคะ นะคะแล้วก็มาชุบ มันฝรั่งนะคะ ชุบมันฝรั่งให้ติดเลยนะคะ ให้มันฝรั่งติดนะคะเราก็ช่วยกดๆก็ได้นะคะ แบบง่ายๆนะคะไม่ใช่มืออาชีพนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดเตาไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาชุบ เกล็ดขนมปังนะคะหรือเป็นคอนเฟกของเรานั่นเองนะคะที่เตรียมไว้นะคะ กรอบๆอร่อยนะคะ ก็สวยมั่งไม่สวยมั่งตามท้องเรื่องนะคะแล้วก็ลงทอดได้เลยนะคะ นี่นะคะเราเริ่มทอดออกมานะคะมันฝรั่งก็กรอบนะคะ ขี้เหร่มั่งสวยมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะตามที่ ค่ะทอดเสร็จแล้วนะคะกัมจา hot dog ของเรานะคะได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขี้เหร่บ้างสวยบ้างอะไรอย่างนี้นะคะก็ลองทำดูนะคะใครมีฝีมือนะคะลองดูนะคะ